คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชคเลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับพบเจอกันเป็นประจำนะครับชาแนลของเราคัดสรรใหม่สดทุกวันนะครับท่านผู้ชมที่เคารพได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนสำนักไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ งวดวันที่16พฤษภาคม65นะครับ หลวงปู่นะครับ หลวงปู่นะครับงวดนี้ให้มานะครับหลวงปู่ให้ลูกหลานเอาไปรวยเด้อนะครับ เด่นให้หลัก2รองให้หลัก6เด่นให้หลัก2รองให้หลัก6นะครับหลวงปู่นะครับ ให้มานะครับ52 92 52 92 52 92นะครับชุดรองนะครับ62 61 62 61 62 61นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับหลวงปู่ให้ลูกหลานเอาไปรวยกันเด้อนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับผิดถูกขออภัยนะครับเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับท่านผู้ชมที่เคารพชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ งวดวันที่16พฤษภาคม65นะครับนิตยสารขวัญใจรวยไวนะครับนิตยสารขวัญใจรวยไวนะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชมให้หลัก5หลัก7หลัก1หลัก2หลัก6หลัก5หลัก7หลัก1หลัก2หลัก6นะครับจับคู่นะครับท่านผู้ชม1 2 1 5 1 6 1 7 1 2 1 5 1 6 1 7 6 2 6 5 6 6 6 7 6 2 6 5 6 6 6 7นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับนิตยสารขวัญใจรวยไวนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ16พฤษภาคม65นี้นะครับผิดถูกขออภัยนะครับเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับงวดนี้ก็โชคดีมีโชคนะครับหมานๆเฮงๆทุกทุกท่านทุกทุกคนนะครับ ไปตามมาต่อเลยนะครับเลขธูปปู่จากเรียงเบอร์หวยรัฐบาลไทยนะครับเลขธูปปู่จากเรียงเบอร์หวยรัฐบาลไทยนะครับ เลขปู่นะครับงวดนี้ให้มานะครับ648 648 648นะครับตัด2ตัวก็ได้นะครับท่านผู้ชมตัด2ตัวเล่นด้วยนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับเลขธูปปู่จากเรียงเบอร์หวยรัฐบาลไทยนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับผิดถูกไปว่ากันครับเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับสุดท้ายและท้ายสุดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับท่านผู้ชมโชคดีมีโชคนะครับร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยทุกทุกท่านเฮงเฮงมันมันทุกทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนรวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงกราบสวัสดีครับ